เฮ้อมปาดอมบักเลิกวะเอาไหมไหมโอ้ยตดเลยสิแตกพี่น้องเด้อพี่น้องสิมาเอาแนวไปเฮ็ดปีเด้อแนวไปเฮ็ดปี
อ๋ออันนี้คือ
ตำบลห้วยเตยไว้เด้อเฮาก้อยไงเด้อก้อยไงเอาก้อยนี่เปียงให้ชุนนี่นะ
มันมากเนาะ
โอ้เราเราสิไปเอาก้อยใหญ่ๆแล้วว่ะเอาพากันเบิ่งพี่น้องเขางามบ่เขางามบ่นี่ล่ะพอเฮาเกี่ยวเขาแล้วก็สิก็เฮ็ดปีเล่นแข่งกันเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังสิมาเอาปีกำลังสิมาเอาอันต้นเขา
เลี้ยวเบิ่งลำต้น
เอาต้นเขาเบิ่งลำต้นงามๆบ่
ต้นงามๆ
เอาลำต้นงามๆใส่ไปเอาตัดเอาตัดจึ๊บ
เออ เอาไปเบิดเลยอยู่
เอาไปเบิดเลยแล้ว <laughs> เอาไปให้ไกลเฮาเอาส่วนเอาส่วนใหญ่มันบ่
อุตส่าห์ไปเรียกมัน อืม งามทีเดียว
เอาส่วนใหญ่มันมานี่ไปพี่น้องอุ๋งอิ๋งสิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดปีเฮ็ดแบบใดเฮ็ดหยังนี่เฮีย
อืม
มึงดู
ไอ้
ปีวะอันนี้วะ
เบิ่งใส่เบิ่งเฮ็ดหยัง
ปีปี
เฮ็ดปีเอาเฮ็ดลองเบิ่งดูไผสิเฮ็ดดังกว่ากันเอา
กำลังเฮ็ด อันนี้ อันนี้เฮ็ดปีปอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขี้ตายไป มีขี้ตาดิ
<laughs> เฮียกีตาเอาเอาไผสิดังกว่ากันเอาสองคนนี้เอาเอาใส่ชุนเฮ็ดแม่
เอาไว้เงี้ยกีตาคือมันกัน
เฮียกีตาก่อน
ขี้ตาหลายหลายดิ
เออ
คือมันกินมื่นตาก็ไม่ได้เนาะ
อืมอืม
ตัดจะเป็นอย่างจังสั้นนั่น
โอ้บ่ได้เฮ็ดอันบ่ได้เฮ็ดปีโดนเนาะเนาะ
คือบ้าน
เฮ็ดแนวใดเอ้าคือสิหักหักหักหลายคักแท้
เอาเฮ็ดอันนี้เนาะ
เอาเอาเฮ็ดปีเฮ็ดปีพี่น้องเฮ็ดปีเฮียเราเฮ็ดปีเออดังแล้วดังละ
ปีอันนั้นตัวเอสปีอันนั้นตัวเอสปีก็ว่า
เอาให้เอา เริ่มต้นใหม่กันน่ะชวนเริ่มต้นใหม่กันน่ะเออตัดบ้องไป
ต้องเล่น
เออเอาหาลายมันก่อนตัวเนาะเอาก็จิเป่าทางนั่นเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ
ปีเวียงปีเวียงก่อนก่อน
อันนี้ปีอันนี้ปีป้อง
เอา เฮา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 ตัดอันกอเขามาจังซี่พี่น้องตัดกอเขามาจังซี่
อ๋อไม่เห็นสักคนแรกเขาไม่เห็นอะไร
เด็กเด็กน้อยรุ่นหลังก็อาจจะบ่บ่เคยเล่นเนาะบ่เคยเล่นเฮาก็เป่าเฮาก็ตัดเป็นป่องแบบนี้เฮาก็หัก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  <laughs> เฮ็ดปีเออเฮาเอาต้องอมเข้าไปเบิดเลยบ่โอ้เอา
เนาะอันนี้
เออ
อมเข้าไปช่วงมอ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 งแตกพอดี
เออ เอาให้เบิ่งเบิ่งหม้องแตก
มองแตกนี่นะครับ
เฮาอมไปมองมองแตกมันนี่เออ
มองไปคือนี่เออนี่ก็นี่
เอาอมเข้าไปเบิ่งเหี้ยเข้าไปได้แล้วแล้วมันเรียกไก่
อันนี้ปีป้อง
ฮะ
อนุญาต
อันนี้พี่ครับผมพี่ครับผม
อืม
เอาคือเป่ากลับทาง
คนเห็นเป็น
เตี้ยเป่ากลับทางก็ได้นะโอ
แม่น้
เอาใส่เบิ่งปีมันเป็นจังไดเฮ็ดจังไดอันเอา อย่าตดเด้ออย่าตด
หัวเลย บัวสามวันหาสามหัวเนี่ย
เอาอนุรักษ์ปีไทยไว้ ตัดบ้องมัน โอ้คือสิตัดบ้องยาวที่มาเฮาได้แบบนี้แล้วแม่นบ่เฮานี่
ตรงนี้มันมันให้เราดิ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาหักเบิ่ง
ที่ไม่ให้เราตรงนี้เอามามันมากัน
ตัดออกตัวเนาะ นี่ อุ้ยมาสิบ่เข้าคักแท้แม่น
อืมสิช่วยยาเนาะ
มีจะมีจะข่าวยาตัวนี้เลยมั้ย
ขาบยาเหนียวมัดดิ
เออเดี๋ยว
ว่าน้ำอ้อยเดียว
เอาบัดนี้แห้งได้บัดนี้แห้งได้บัดนี้เอาต่อไป
แง่หีกัน
แง่ขี้ตา
อืม
เอาแง่ขี้ตา
เรียกว่าตา
อย่าว่าตา
แง่ตู
เอาแง่พุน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 
กินกับปากกู
เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้ต่อไป
แง่ว
ขี่แล้ว
อืม
เป่าขี้ตาเนี่ยพี่น้อง
อืม
บีบนี่ไปดิ
เอา บีบ บีบใกล้ๆมองคอแม่นบ่
แค่นี้แบบ
เอา บีบแล้วตีออกตีออกเอา
นี่
เอา
เราเอาปากอมตรงนี้ครับ
อ่ะเอาปลาอมหมองส่วนที่เฮาบีบฮอดให้ฮอดสุดหมองเฮาบีบแม่นบ่
อมอม แอน
เอาบาดนี้เอา
อ๋อเป่าบัน
ลองเบิ่ง
พี่ก็ว่ามึงบ่ดังเว้ยจากมึงบ่ปาก
<laughs> เป่า
โอ้คือบ่ออก
ปานกัน
เป่าปีบ่ดัง
<laughs>
เอาไหม อ่า
ดังแล้วเด้อพี่น้องเด้อเด้อเอา
<laughs>
เฮ้อมปาดอมบักเลิกว่ะเอาไหมไหม โอ้ยตดเลยสิแตกพี่น้อง อนุรักษ์ไว้นะคะเด้อโอเคบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ